สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ เอ้าผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ คือนั่งตาตาเอเปลเท อันมาล้ำเรื่องกับตัวจ้า
หนูจะไปเรียนต่อ
<laughs> ไปพี่น้อง ปาด สะอ่อนพี่น้อง
เขาเหี่ยวอ่ะ โอ้ยพี่หวานเราเก็บไปเรียบร้อยค่ะ
โอ้ยเสียงไหนวะของเต็ม
คือของออกมาฝากกันจังไดแม่คือว่าของเต็ม เพิ่น
ใส่แล้วแหม
ซื้อลังเพิ่ม ซื้อลังเพิ่มสิ ซื้อไปเลย
พี่ตนพี่หอมเนี่ย
ไม่รถคันขาวว่างอยู่ เพราะว่าเขาเอาลังลง
หยุด ผู้ใดเก็บมุ้งแบบนี้ออกมาเดี๋ยวนี้เลย
มันหาค่ะเอาซื้อกล่องมาใส่แม่
พอขึ้นรถ
มันหักด้วยนั่นน่ะ แมน มันแพงด้วยนั่นน่ะ ได้ถือก่อน ไปซื้อกล่องก่อน
โอ้ยอันนั้นก็เต็มบ่ค่ะ
มันซื้อได้อยู่แม่ เพราะว่ามันมีพื้นที่ว่างอีกอยู่หนึ่งคัน เพราะว่าเขาเอาลังลงเมื่อกี้อ่ะแล้วเขาบ้านพักใช่เขาเอาลังลง มันจะมีที่ว่างอยู่
ขั้นขาวนี่บ้าง
แมนขั้นขาวว่าง เอามาใส่ได้เลย
เขาลงล่างสุดลง
ห่อนแมันบ่น่ะ ห่อนแมันบ่น่ะ ไอ้กลิ่นอะไรตุตุทุเรียนแน่ๆเลย
เต็มอยู่บ่ค่ะ
ถ้าแม่มาไม่คุยด้วยแน่
บรรยากาศหลังเตยล่าพี่น้อง เป็นไงวันนี้เหนื่อยไหม
บ่มาค่ะแต่ว่าห่วง
บ่เมื่อยแต่บ่ห่อนพะนะพี่น้อง ห่อนตัวมันพื้นปูนเนาะไอห่อนมันขึ้น เพิ่นตากพัดลมพี่น้องว่าพัดลมอยู่หลังเพิ่น <laughs> อุ้ยวันนี้ชอบวิววันนี้มันมากเลยอ่ะ คุยโทรศัพท์อยู่กำลังสิยอง
เก็บรองเท้าไม่นานเก็บรองเท้าใส่กล่อง
ใช่ใช่ ก็ไม่
ได้สิเป็นฮีสตูเนาะ ห่อนหลาย ตั้งใจกินคักแท้
หิว
คนละเมื่อยนำ รถเขาจะจอดอยู่ใส่ตอนนี้
ว่าพี่จอน2 โล
อะไร
โลค่ะรถพูดเลยไฟแดงไปอีกค่ะเลี้ยวขวา
รถฉันบอก
ทุกคันเลยค่ะรถคนไม่ยังยุ่งคุณหมดเลยค่ะ อยู่เนี่ย โดงขยะอยู่เนี่ยหมองจอดรถโคห่างหมดเลยค่ะ ถ้าแพงให้เหรอคะทำไมไม่เอาไปถ่ายรูป
ข่อยคืออืดทองวะ ป้าพี่น้อง ป้าของก็สังเกต พวงเล็กแต่ว่าแบงค์เทาเน้นๆนะคะนี่ กำลังใจน้องฮักแพงนี่พวงเล็กแต่แบงค์เทานะคะแบงค์เทากับแบงค์ม่วงนะคะ <laughs> ได้ มันต้องถ่ายร่างไหนไล่นี่ไล่นี่อย่าออกสิเขาจะถ่ายรูป
โอเคค่ะ
แย่ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ <laughs> พวงเล็กแต่แบงค์เทาแบงค์ม่วงนะคะว่าไม่ได้ พร้อมนะจ๊ะ1 2อีกรูปหนึ่งนะ1 2 1 2
จากรถตู้ไปถึงรถเก๋งมัน
ถ่ายหลายๆช็อตเนาะ พี่น้องอ่ะขอในคลิปอีกรูปหนึ่งทีได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะได้อยู่เออ ป้าดพี่น้องเบิ่งแน่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ขอบคุณทุกคะแนนค่ะทุกกำลัง
พี่น้องแบ่งม่วงแบ่งเทาด้วยนี่แบ่งมาลัยพวงเล็กแต่เน้น
บ่แม่นอย่างเดียวค่ะบ่แม่นว่าขี้คร้านเฮ็ดเด้แต่ว่ามันหาหม้องแลกบ่ได้
หาเงินบ่ทัน <laughs> หาเงินบ่ทัน เนาะแม่ <laughs> หาเงินบ่ทัน ก็อย่าคิดเลยมันสมหน้าสมตาพวกนี้อยู่เนาะแต่ว่ามันหาบ่ทันพี่น้อง เอา
หาแลกไหม
แลกไว้แม่แลกไว้จาก10,000แต่ละมือแต่ละมือแลกไว้เป็นแต่ละหมื่นเป็นมือละหมื่นมันสิแม่
แม่น
แลกไว้เลย10,000ต่อมือ
เบิดแล้วบ่
คือเราคืออยู่พอดีนะ
บ่หนูบ่ทันแล้วหนูคิดว่ามันสิเอาอีหยังแนว
เขาก็ตีไปมือละหมื่นแหละเนาะเขาจะอันนั้นเป็นใด นี่แหละพี่น้องกำลังใจแต่ละมือค่ะ ให้หน่อยให้หลายก็บ่เป็นหยังบ่แต่ให้พี่น้องกำลังใจกัน พี่น้องบ่ให้ก็บ่เป็นหยัง วันนี้นวนครคนน้อยยังไม่เคยไปใช่ไหมงานคืนนี้
เคย
มาหรือยัง มาแล้วใช่ไหม
พี่หอมมีน้ำยา
รวบตึง มิดแกน
หืม โอ้
มีอยู่ในกระเป๋า
ชุดแดงใช่ชุดแดง
ที่เจ้ามา
เขาว่าคลองลายแล้วเขาว่าเขาได้ซื้อลังมาเพิ่มแล้วบัสันหอม
น้ำยา
อันนี้
น้ำยาได้กระเป๋า
คือเสือผู้ใดค่ะ
น้ำยาเนี่ย
ใช่ไหม
บอกไว้นะ
เอาอันนี้ เลี้ยง มาครับ
จะพยายาม
อย่าลืมโทรศัพท์ด้วยค่ะชาร์จอยู่นะ แล้วหนูเก็บ
ซื้อกินเด้อ อยู่กระเป๋าคุณไปเอาคนนี้ไง
โอ้คือของไปซอยแม่เบิดบ่
อืม
ก้อยแม่
ใช่
ย้อนแสงจังหน่อยได้พี่น้องเพราะว่าเขาถ่ายมุมย้อนแสงเนาะค่ะไฟอยู่ทางนั้นเนาะพี่น้อง ทักทายหลังเลิกงานพี่น้องหลังจากที่ว่าบ่ได้เขาก็สิบ่ได้อยู่เหมือนกันจนว่าก็สิมาพ้อกันเวลาเข้าหลังเวทีนะคะเพราะว่าน้องก็ไปพักผ่อนจอนก็อยู่นำวงเนาะพี่น้องเนาะจอนก็ไปนำรถบัสน้องก็สิไปนำรถส่วนตัวเนาะค่ะไปกับแม่ติ๋มเนาะพี่น้องแม่ติ๋มก็นั่งข้างกันมื้อนี้ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ก็สิวุ่นวายจักหน่อยนะพี่น้องช่วงเก็บของค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเก็บของเนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะกสิลาคลิปแล้ว ไม่ได้มาถ่าย โอ้ยนี่จะใส่เอิญฉันถอดฉันไม่ได้กินจักมือตีน้อยนะฉันก็เหลียใจแท้
ที่ทั้งของ
<laughs> อีหลีนั่นล่ะบ่ฮอดดอก
ครัวไงพี่โจน
มันเหมาะกับบุฟเฟ่ต์99 ค่ะ ไม่เหมาะกับตีน้อยค่ะ เออ
โอ้ยพี่ตอนตีหน่อยมันห่างกันแค่40 กว่าบาท
วันไหนวันนี้หรอ ไม่ใช่หมอพี่มีภาระต่างๆนานาพี่แล้วบ่กินไปกินบ่ได้ไงบอคันแบ่งมาส่งกับพอติไปได้อยู่ ปิดคลิปก่อนท่านนี่ไปพี่น้องเอาไว้สนิทแล้วเนาะคลิปนี้เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย